นี่แหละครับจุดจบภัยความมั่นท่านผู้ชมครับเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาในวงการโซเชียลมีเดียของญี่ปุ่นต้องสั่นสะเทือนนะครับเมื่อมีอินฟลูเอนเซอร์ชาวเยอรมันคนหนึ่งได้กลายเป็นประเด็นร้อนครับถูกพูดถึงอย่างมากในประเทศญี่ปุ่นด้วยพฤติกรรมสุดแหวกแนวและจนเรียกเสียงวิจารณ์จากชาวญี่ปุ่นนั้นอย่างล้นหลามนะครับจนมีการเคลื่อนไหวทางความรู้สึกของคนญี่ปุ่นออกมาเป็นจำนวนมากบางคนบอกว่าเนี่ยอยากให้มีการจัดระเบียบเรื่องความเรียบร้อยและอยากให้ชาวญี่ปุ่นนั้นเพ่งเล็งเรื่องของวัฒนธรรมให้มากกว่านี้โดยเรื่องราวความวุ่นวายนี้นะครับเกิดขึ้นจากหนุ่มคนหนึ่งซึ่งเป็นชาวเยอรมนีเป็นอินฟลูนะครับที่ผู้ติดตามใน Instagram เนี่ยเป็นล้านคนเลยทีเดียวแล้วก็หลายคนเนี่ยน่าจะรู้จักเขาเป็นอย่างดีเพราะเขาเนี่ยชอบทำคอนเทนต์ที่ท้าทายมีพฤติกรรมที่ชอบสร้างความน่าดึงดูดและความน่าสนใจแต่บางครั้งนะครับเขาก็เลือกความจัดจ้านมากเกินไปจนกลายเป็นกระแสที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักอย่างล่าสุดเนี่ยฮะเขาก็ไปสร้างความปั่นป่วนในกรุงโตเกียวญี่ปุ่นนะฮะโดยเมืองนี้นะครับปกติแล้วก็ขึ้นชื่อในเรื่องความเป็นระเบียบเรียบร้อยมีความสงบผู้คนเนี่ยเคารพซึ่งกันและกันและก็มีหนึ่งสิ่งหนึ่งอย่างครับที่หลายคนเรียกว่าเป็นหัวใจของเมืองนี้นั่นคือรถไฟฟ้าสาธารณะซึ่งเรื่องราวดราม่านี้เป็นเรื่องราวของหนุ่มเยอรมันท่านนี้นี่แหละครับเขาเนี่ยได้ไปถ่ายคลิปลงโซเชียลด้วยการลากลำโพงขนาดใหญ่ฮะขึ้นรถไฟสายยามาโนเตะซึ่งเป็นสถานที่และเส้นทางที่คนพลุกพล่านมากที่สุดในขณะที่ทุกคนครับกำลังนั่งเงียบๆอยู่ในความสงบอยู่นั้นปรากฏว่าหนุ่มเยอรมันคนนี้เนี่ยได้เปิดเพลงเสียงดังสนั่นฮะจนเพลงเนี่ยดังไปทั่วโบกี้สร้างความตื่นตะลึงและความตื่นตระหนกให้กับผู้โดยสารโดยเฉพาะชาวญี่ปุ่นอย่างมากบางคนนะฮะถึงขั้นที่จะต้องแบบเอามือขึ้นมาอุดหูเลยเพราะว่าไม่สามารถทนเสียงดังๆแบบนี้ไหวยังไม่พอนะฮะความวุ่นวายเนี่ยไม่ได้จบลงแค่การเปิดเพลงเท่านั้นแต่ว่าหนุ่มเยอรมันคนนี้เนี่ยยังแสดงพฤติกรรมที่ชาวญี่ปุ่นมองว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่งหลังจากที่รถไฟครับไปถึงที่ชานชาลาหรือว่าที่หมายแล้วเนี่ยหนุ่มเยอรมันคนนี้ครับก็ได้มีการโชว์ลีลาด้วยการตีลังกาที่บริเวณชานชาลาไปอีกหนึ่งแมตช์ด้วยการกระทำเหล่านี้นะครับทำให้ชาวญี่ปุ่นหลายคนเนี่ยต้องออกมาวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักถึงความไม่เหมาะสมเพราะชานชาลาเนี่ยเป็นสิ่งที่หลายคนต้องใช้ร่วมกันและควรเป็นบริเวณที่ต้องรักษาความปลอดภัยสูงที่สุดแต่จู่ๆนะครับดันมีชาวต่างชาติมาตีลังกาทำท่าผาดโผนแบบนี้หลายคนก็เลยมองว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งจนมีชาวญี่ปุ่นบางคนนะครับได้ออกมาบอกว่าการกระทำเหล่านี้ถือว่าเป็นการละเลยเรื่องของมารยาทในพื้นที่สาธารณะนอกจากนี้นะครับชาวญี่ปุ่นบางคนก็บอกว่าการกระทำเหล่านี้เป็นสิ่งที่ไม่ดีอย่างมากเพราะว่าในขณะที่เขากำลังเปิดเพลงอยู่นั้นก็มีชาวญี่ปุ่นหลายคนครับพยายามที่จะนั่งมองเขาด้วยสายตาที่ไม่พอใจแต่หนุ่มเยอรมันคนนี้กลับไม่สนใจ no สน no care ซะอย่างนั้นซึ่งแน่นอนครับว่าเรื่องราวนี้เนี่ยมันก็ไปขัดอกขัดใจชาวญี่ปุ่นอยู่แล้วเพราะว่าในปกติแล้วนะครับ culture ของเขาเนี่ยก็คือเป็นคนที่รักสงบและรักษาความกลมกลืนพอจู่ๆมีใครไม่รู้มาทำความแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยก็ทำให้ชาวญี่ปุ่นหลายคนมองว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมและไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่งและการกระทำเหล่านี้นะครับถูกตีความว่าเป็นการกระทำที่ท้าทายและไม่เคารพต่อความรู้สึกของคนญี่ปุ่นใดๆก็ตามครับหนุ่มเยอรมันคนนี้เนี่ยไปเจอกันตามพื้นที่ต่างๆในพื้นที่สาธารณะปรากฏว่า มีอยู่วันหนึ่งฮะหนุ่มเยอรมันคนนี้เนี่ยก็ไปตามที่นัดแนะของตัวเองตามปกติแต่ก็มีชาวญี่ปุ่นบางส่วนไม่เห็นด้วยกับการกระทำของเขาก็เลยไปพร้อมกับตะข่ายจับแมลงครับพอเจอหนุ่มเยอรมันรายนี้ปุ๊บชาวญี่ปุ่นบางส่วนก็เอาตะข่ายจับแมลงนี่แหละครับครอบหัวไปหนึ่งแมตช์จนทำให้ชาวญี่ปุ่นหลายคนนะครับได้ออกมาเรียกร้องถึงหน่วยงานของภาครัฐโดยบอกนะครับว่าอยากให้ภาครัฐเนี่ยออกมาจัดการเรื่องนี้อย่างจริงจังเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นอีกหรือบางคนนะครับนำหน้าไปกว่านั้นบอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยนะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องราวปัจเจกบุคคลหรอกแต่เนี่ยเป็นความท้าทายของญี่ปุ่นที่ต้องเผชิญกับนักท่องเที่ยวอีกหลายประเทศโดยเฉพาะเหล่าอินฟลูหรือเหล่าชาวต่างชาติที่ไม่รู้และไม่เข้าใจความเป็นญี่ปุ่นมาก่อนเนี่ยถึงแม้ญี่ปุ่นเนี่ยนะจะเป็นประเทศที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวอย่างอบอุ่นก็ตามแต่ก็มีความหวังนะอยากให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเคารพความเป็นญี่ปุ่นบ้างรวมไปถึงอยากให้ปฏิบัติตามกฎเกณฑ์อย่างเคร่งครัดด้วยเหมือนกันอย่างไรก็ตามครับฝั่งอินฟลูท่านนี้เนี่ยหลังจากเกิดดราม่าเกิดขึ้นก็ยังไม่ได้ออกมาชี้แจงอะไรมากนักเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้นะฮะแต่ว่าหลายคนก็ไปส่องในบัญชีของเขานะครับใน Instagram หลายคนก็บอกว่าการคิดคอนเทนต์แบบนี้เนี่ยนะถือว่าเป็นคอนเทนต์ที่แตกต่างท้าทายสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ไปจบที่เรื่องของยอดวิวนะเลือกคอนเทนต์ที่ถ่ายทำบริเวณคนเยอะๆไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าญี่ปุ่นหรือบริเวณแยกที่มีคนเยอะๆหรือคนพลุกพล่านซึ่งหลายคนมองว่าการกระทำเหล่านี้เนี่ยน่าจะเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดที่สุดของเขาเลยต้องบอกเลยนะครับว่าการกระทำของหนุ่มเยอรมันคนนี้คนเดียวเนี่ยมันไม่ได้จบลงแค่นี้นะครับเพราะว่าหลังจากที่หนุ่มเยอรมันคนนี้เนี่ยได้กลับประเทศตัวเองไปแล้วก็ตามความร้อนแรงของเรื่องนี้ก็ยังคงอยู่นะฮะลองคิดเล่นๆดูนะครับหากวันหนึ่งเรากำลังนั่งรถไฟฟ้าไปตามที่ต่างๆและปรากฏจู่ๆเนี่ยมีชาวต่างชาติรายหนึ่งได้แบกลำโพงขึ้นมาบนรถไฟจากนั้นก็เปิดเพลงเสียงดังโดยไม่เกรงใจผู้โดยสารข้างบนขบวนรถไฟนั่นเลยเนี่ยคุณผู้ชมคิดว่าถ้าเป็นเมืองไทยอะไรจะเกิดขึ้นต่อไปฮะเอาเป็นว่าคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เพื่อแชร์ประสบการณ์ร่วมกันได้เลยแล้วกันนะครับหรือว่าใครเคยมีประสบการณ์ที่มันคล้ายคลึงกันหรือว่าเคยไปเมืองนอกแล้วไปเจออะไรคล้ายๆกันแบบนี้เนี่ยก็บอกกันใต้คลิปนี้ได้เลยแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าหากชอบการเล่าเรื่องของแอดมินวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ครับแอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับ